สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ เป็นรถใหม่ สี่ สูบเรียงศูนย์ Honda Big Wing บ้านเรากันบ้างนะครับ คันนี้คือ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบสาม เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถศูนย์ Honda Big Wing บ้านเรา สี่ สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ คันนี้มีทะเบียนถูกต้องนะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นแฟน chopper ร้านเรานะ ก็เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ขยับมาทำรถใหม่ในราคาไม่แพงกันเพิ่มขึ้น มีทะเบียนถูกต้อง ขี่ไปไหนที่ได้ ขี่ไปไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็คันนี้คือ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถ Naked ของค่าย Big Wing นะครับ สี่ สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็ถือเป็น หกห้าศูนย์ ตัวแรกนะครับ ที่ออกมาแล้วได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ ตอนออกใหม่ๆเนี่ย ทำเป็นสี่สูบ และเสียงมันค่อนข้างเพราะมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะ คันนี้ มีลูกค้า ทักเข้ามา ลูกค้าเก่าผมแหละ เคย ผมเคยซื้อรถเขามาแล้วคันหนึ่ง นะครับ แล้วพอดีเขาเปลี่ยนไปเล่น หกห้าศูนย์ แล้ว เหมือนเขาอาจจะตัวเล็กไปเนี่ย เขาก็เลยอยากขายแล้วเลยติดต่อเข้ามานะครับ ก็ด้วยราคาที่จะเอามาขายปัจจุบันเนี่ย ผมว่าราคาค่อนข้างดี นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นสี่สูบ ราคาหลักหมื่นนะ ราคาเนี้ย คือจริงๆอ่ะมันหาที่ไหนในตลาดก็ได้แหละ รถพวกนี้นะ แต่ว่าวัดกันที่สภาพ นะครับ จริงๆ หกห้าศูนย์ เอฟ ในตลาดร้าน Big Bike อ่ะมีเต็มไปหมดนะ อยู่ที่ราคา แล้วก็สภาพรถ แล้วก็ของที่ให้มานะ ใครสะดวกชอบแบบไหนซื้อ ซื้อที่นั่นเลยนะครับ ใกล้เคียงที่ไหนถูกใจที่ไหนซื้อที่นั่นเลยนะครับ คันนี้เราคัดมาหนึ่งคันก็ ผมว่ามันค่อนข้างดีแล้วสภาพเนี้ยหายาก นะ หายากไง เดี๋ยวมาดู นะครับ ราคาตลาดปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เอ่อ ถ้าเป็นราคา ร้านนะ อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บวกลบนะครับ แล้วแต่สภาพ นะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่สภาพตัวรถนะ ส่วนจะถูกกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับ สภาพรถ ขึ้นอยู่กับคนขาย นะครับ ก็ถ้าเล่นพวกเนี้ย อันดับแรกหนึ่ง มันไม่ได้ service เท่ากับเวฟนะ คือผมต้องบอกก่อน คนที่เล่นบิ๊กไบค์เนี่ย ไม่ใช่มีตังออกรถแล้วก็เล่นได้นะ คือสิ่งที่ท่านซื้อมาตอนหลังจากซื้อรถมาแล้วเนี่ย คือเงินที่ต้องเหลือไว้ service นิดนึง นะครับ พวกเปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลืองซ่อมบำรุง นะครับ บางคนคิดว่าเหมือนซ่อม เหมือนซ่อมเวฟอะ อันนั้นถ้างบประมาณนั้นอย่าเพิ่งเล่น นะครับ ถ้าเราซื้อบิ๊กไบค์เราต้องกันงบไว้ service นิดนึงนะครับ แต่คันเนี้ย ผมว่าสภาพมันค่อนข้างดีแล้วลูกค้าซื้อไปเนี่ย ไม่เสี่ยงกับการโดนค่า service นะ อ่ะ เราดูในตัวรถกันครับ ก็คันนี้เป็นสีเหลืองเดิมโรงงานนะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สิบสาม นะ ของแต่งมีอะไรบ้าง เริ่มจากข้างหน้าเลย นะครับ ข้างหน้าก็จะเห็นชิวหน้านะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มือเบรก มือคลัตช์ปรับระดับได้ กระจกแต่ง นะครับ อ่า ถัดลงมาเนี่ย ชัดๆเลย บังโคลนหน้าคาร์บอน นะครับ แล้วมอง ด้านข้างก็จะมี crash bar ซ้ายขวา มองทะลุเข้าไปก็จะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับ ตัวล้อทำสีทองอ่อนมานะ สีค่อนข้างสวยอยู่ นะครับ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ให้เป็น twin disc นะครับ นิสซินซ้ายขวา ยางคันนี้ได้ยางใหม่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานนะ ไม่มีเปื่อยแตกร้าวครับ ยางดอกเต็มมาก ทั้งหน้าและหลังนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนครับ อันดับแรกเนี่ยความคุ้มค่าหนึ่งได้ยางนะ สองดูของแต่งนะครับ คันนี้มีการหม้อน้ำนะครับ ตรงรุ่นนะ ดูสี header อันเนี้ย สีเดิมผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันทั้งสิ้นนะ ไม่ได้ขัดไม่ได้ทาน้ำยาอะไรเลย อันเนี้ยเดิมๆนะ มันบ่งบอกว่าอะไร วิ่งน้อยชัวร์ นะครับ แล้วก็คันเนี้ย มี crash bar นะครับ ยาวมานี่นะ อ่า นะครับ อ่า ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ สีเหลืองสภาพ รถเนี่ย ถ้าถามผมคันเนี้ย ค่อนข้างใหม่นะครับ ปัจจุบัน เอ่อ เอาปีรถก่อน คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะ จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม ให้ดูสภาพรถ อ่ะ โคตรเลี่ยมอ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงเลี่ยมนะ อ่ะ แล้วก็ ดูเครื่องกันหน่อย นะครับ แข็งสะอาดสะอาด เดิมๆ แห้งๆ ไม่มีแกะ ไม่มีเยิ้มนะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยล้ม รอยชนนะ นะครับ ชุดสีเดิม ด้านข้างไม่มีรอยถลอก อ่ะ ดูนี่ไอตัวนี่เวลาเทโค้งนะ เดิมๆนะนะครับ ท่อปลายของ เอส ซี นะครับ เบาะเดิมโรงงาน ดูข้างบนหน่อย ข้างบนก็จะมีกันรอยถางด้านข้างนะครับ มีคาร์บอนตรงนี้ กันหัวมันขัดนะ วาร์นิ่งโรงงานอยู่ครบ อาจจะมีพวกสะเก็ด เล็กๆ จุดเล็กๆนะ มีบ้างตามอายุรถนะครับ ข้างบนก็จะมีกระจกแต่ง มี บอกเกียร์ มีวัดโวลต์ นะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มนะ ฝาถังน้ำมันแต่งนะครับ ไล่ไปดูข้างหลังนะ ดูท่อนะท่อก็จะแบบ ใหม่ๆนะ อ่ะ ล้อหลังก็สีทองอ่อนนะ สีสวยอยู่นะครับ อ่ะ ให้ดูหน้าดิส นะครับ ดูความลึกของดิส นะ ดูปั๊ม ยาง นี่ ใหม่กิ๊บนะ ดูดิ เล็บจิกลงไปลึกๆเลยนะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาได้มา ข้างหลังเป็นท้ายสั้นนะครับ พับได้ นะ คันนี้ภาษีหกเก้าด้วยนะครับ เป็นแม่เหล็กพับเก็บเข้าไปนะ ไฟท้ายแต่งพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ยางหลังเบอร์ใหญ่เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ เต็มๆเลย นี่ นะครับ บางโซ่ นะสีใหม่ๆเลย บางคนอ่ะดูข้างล่างบนหน่อย สะอาดสะอาดนะครับ นะ มีสปูน สำหรับยกรถนะครับ ติดตั้งเพิ่มมาให้ ขาตั้งมีตีนเป็ดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมมันถึง ใหม่จังวะ อ่ะดูดิส นะ แทบจะไม่กินเลยใช่ไหม นี่ อ่ะก่อนพาไปดูหน้าไมค์ตำหนิชุดสีจะมีแบบร่องรอยแบบสะเก็ดเล็กๆบ้างนะ แต่ถ้าถามผมเล็กน้อยนะครับ รถอ่าปีสองพันสิบสาม ปัจจุบัน สิบสอง ปี รถอายุ สิบสอง ปีนะ ถ้าถามผมสภาพนี้ถือว่า ใหม่ อ่ะ ทำไมมันถึงใหม่ มาดูเลขไมล์ครับ รถ สิบสอง ปีเลขไมล์อยู่แค่ สี่พันหกร้อย แปดสิบสาม กิโล นะครับ ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง สี่ร้อย กิโล คิดดูแล้วกันนะ ทำไมมันถึงใหม่นะ แต่ว่ามันอาจจะมีแบบอย่างเงี้ย แบบหน้าไมล์เนี่ยเป็นอาการของ หกห้าศูนย์ เอฟ เลย พลาสติกชอบซีด นะครับ แต่ว่า คันเนี้ย ไมล์เดิมโรงงานนะ ไม่ได้กอนะ ตอนแรกก็คิดแบบ เฮ้ยมันกอเปล่าวะ หรือเจ้าของแบบได้มาเนี่ย แต่พอมานั่งดูสภาพรถดูจานดิสเทียบเนี่ย เออว่ะ รถมันใช้น้อยจริงๆอะ รถแทบซื้อมาจอดแทบไม่ได้ขี่เลยนะ รถ สิบสอง ปีไมล์ สี่พัน นี่ผมถือว่าน้อยจัดเลยนะ อ่ะ ไปลองตาเครื่องครับ ดูระบบไฟกันหน่อยไหม ไฟ ฉุกเฉิน อ่าใช้ ร้อยแปดนะ ห้าไมล์ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่ะ ปกตินะ สูงต่ำ อ่ะ โอเค อ่ะ มือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับได้นะครับ วันโวลต์นะ อันนี้ไฟบอกเกียร์ ลองเบิ้ลหน่อย นะครับ ใครที่ ชอบ เงียบๆ แนะนำให้เปลี่ยนปลายนะครับ <laughs> เพราะว่า ลั่นพอสมควรนะ เป็นสลิปออนทรงกระป๋องนะครับ ก็ลั่นอยู่นะ แต่โคตรเล้านะครับสำหรับคนชอบนะผมว่า เขาเรียกอะไรสี่สูบบางคนมันต้องแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหเออแต่ถ้าชอบเงียบต้องเปลี่ยนปลายนะ อันนี้แจ้งก่อนสำหรับคนที่ไม่ชอบดัง นะครับ อ่ะ คือความหายากของคันนี้ ในตลาดที่ผมคิดว่าไม่น่ามี คือปี สิบสาม ไมล์ สี่พัน ผมว่าให้หาดูเลยสิบคันเลย เอามาเทียบกับคันนี้ ยาก นะครับ ปกติก็อ่ะน้อยๆก็หมื่นหมื่นกลางสองหมื่น นะครับ ไม่หลักพันในตลาดเนี่ย ไม่มีแน่นอนนะ สี่พันกิโลเลยคิดดูดูเครื่องเลยโคตรใหม่เลย รถแทบไม่ได้ใช้เลยนะ สอง ได้ยางใหม่ ครับหน้าร้อยยี่สิบหลังร้อยเก้าสิบดอกเต็มเลย นะสามของแต่งติดรถ แน่นๆนะที่เหลือจะไปแต่งอะไรต่อก็แล้วต่อเลยเออแล้วแต่เลยนะครับและที่สำคัญ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีหกเก้าปีหน้านะครับเอาไปโอนเปลี่ยนชื่ออย่างเดียวหรือจะยังไม่โอนก็ได้ขี่เล่นก่อนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ คันนี้ ผมขาย ไม่ถูกนะ เพราะผมคิดว่า ถือว่าซื้อสภาพแล้วกันนะ ถ้าใครอยากได้ถูกกว่านี้ก็ลองดูคันอื่น นะครับไม่เยอะๆอะไรก็ว่ากันไปสภาพแบบ แล้วแต่เลยนะครับแต่คันนี้ถ้าเน้นรถสวยเน้นรถไมล์น้อยเนี่ยลองดูคันนี้นะครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบสาม เล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีหกเก้าไมล์สี่พัน นะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ เจ็ดก็ไม่ได้ไม่ได้แพงกว่าราคาตลาดหรอกราคาตลาดเลยแหละ นะครับแต่ปกติก็จะขายถูกไงแต่ก็สภาพเนี้ยไมล์เนี่ยขายถูกไม่ได้จริงๆเสียดายรถขายไม่ได้ก็จอดไว้ที่ร้านเนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามให้ครับเจ็ดเหมือนเหมือนเหมือนเพิ่มนิดนึงเพิ่มมากกว่ารถสัมปทานนิดนึงอ่ะเอาหกห้าศูนย์สี่สูบไปขี่เล่นนะครับสุดท้ายอยู่ที่ท่านจะชอบหรือไม่ชอบนะบางทีลูกค้าเราอาจจะเป็นแบบ สาย chopper เยอะนะแต่บางทีก็อยากให้เปิดใจดูนะครับมันเป็นทางเลือกคนอย่างผมมันเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ผมขี่ได้ทุกรุ่นแหละ แต่ว่าลึกๆเราก็สาย chopper แหละแต่ว่า ผมขี่ได้หมดอะนะครับอันเนี้ยผมเห็นว่าราคามันดีสภาพมันดี ผมถึงเอามาขายนะครับ ก็คันเนี้ยเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทไมล์สี่พัน ไปหาดูในตลาดผมเชื่อว่าไม่มี มีก็น้อยกว่าผมหรือเปล่ามาเทียบดูนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับซื้อสภาพไปนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ร้านอยู่สมุทรสาครนะ เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด สาม สี่นะครับจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับเราขายมาหลักร้อยคันแล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับยังไม่มีใครไม่ได้รถสักคันนะลูกค้าใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามาดูก็ เช็คเครดิตกันก่อนได้นะครับ ก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับสนใจสอบถามได้ครับขอบคุณครับ